รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับกรมโรงงานเยี่ยมชมโรงกลั่นบางจากตามยุทธศาสตร์ Green Industry นะครับเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนำคณะสื่อมวลชนเข้าเยี่ยมชมโรงกลั่นน้ำมันบางจากซึ่งเป็นโรงกลั่นน้ำมันรายแรกในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลมาตรฐานอุตสาหกรรมสีเขียวหรือ Green Industry ระดับ 5 ในฐานะที่เป็นองค์กรธุรกิจที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและให้ความสำคัญต่อการดูแลสิ่งแวดล้อมตลอดจนห่วงโซ่อุปทานเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่มีมาตรการควบคุมและป้องกันการปนเปื้อนในดินและน้ำใต้ดินตามยุทธศาสตร์ Green Industry ของประเทศไทยโดยคุณพงษ์ชัย ชัยจิราวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการโรงกลั่นและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมันบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้พูดถึงเรื่องของโรงกลั่นน้ำมันบางจากได้ยืนยันถึงการให้ความสำคัญต่อการดูแลสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตรวมถึงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตลอดจนมีการพัฒนากระบวนการผลิตและการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับธนาคารออมสินต่อยอดความสะดวกและความปลอดภัยด้วยการเปิดตัวธุรกรรมทางการเงิน MyMoPay เพื่อการชำระค่าสินค้าและบริการกับร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ MyMoPay ใช้จ่ายง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสผ่านโทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชัน MyMo หลังจากนั้นคลิกที่เมนู MyMoPay แล้วสแกน QR Code ของร้านค้าเลือกจำนวนเงินในการโอนตรวจสอบจำนวนเงินที่ถูกต้องจากนั้นก็ให้ยืนยันและส่งเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถจะชำระค่าสินค้าและบริการได้ง่ายๆโดยไม่ต้องพกเงินสดสะดวกปลอดภัยในทุกการใช้จ่ายของคุณร่วมประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ MyMo Call Center 1143 www.gsb.or.th or.th หรือ Facebook GSB Society นะครับเชิญได้เลยนะครับข่าวดีจากทางไทยเรนอาคาครับโปรโมชั่นไทยเรนอาคา Women's Journey สำหรับสุภาพสตรีท่านใดที่มีแผนจะเดินทางท่องเที่ยวในเดือนสิงหาคมนี้ก็สามารถเลือกการเช่ารถราคาพิเศษกับโปรโมชั่นไทยเรนอาคา Women's Journey รับรถเล็กขับง่ายไซส์ ES Nissan Almera หรือ Toyota Yaris ราคาพิเศษเพียงวันละ499 บาทยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและประกัน SLDW ไม่บวกเพิ่มวันหยุดนะครับสามารถจองได้ทั้งช่องทาง thairentakar.com กรอกรหัสโปรโมชั่น WOMEN หรือ Walk in ที่เคาน์เตอร์ Thai Rent a Car ทุกสาขาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้หญิงเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Thai Rent a Car Contact Center 1647 1647 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีความคึกคักเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับไปดูครับกรณีศึกษาของทาง มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยจำกัดผมเชิญผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยจำกัดคุณธีร์เพิ่มพงศ์พันธ์ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับคุณธีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ภาพของตลาดรวมรถยนต์ในช่วงครึ่งแรกของปีที่ผ่านมาขอภาพรวมก่อนนะครับถือว่าเป็นครึ่งแรกที่ดีไหมครับคุณธี
ก็เป็นครึ่งแรกที่ขอใช้คำว่าฟื้นตัวนะครับ มีแนวโน้มที่เป็นบวกในช่วง 6 เดือนแรกเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าจะมียอดขายอยู่ที่ประมาณ 410,000 คันโดยประมาณนะครับ
ครับ
เติบโตขึ้นประมาณ 11% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
อันนี้หมายถึงภาพรวมทั้งหมด
ครับผมอุตสาหกรรมรวมนะครับ
ครับ
แล้วก็สัดส่วนที่มันเติบโตขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งในส่วนของตลาดรถกระบะเอง แล้วก็รถยนต์นั่งเองนะครับที่มีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะรถซิตี้คาร์รถยนต์นั่งขนาดเล็ก
อืม อืม
คิดว่าเราก็มองว่ามันน่าจะเป็นผลของการที่เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นตัวนะครับ
อืมอืม
อย่างเช่นในเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็มีการฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จนถึงครึ่งปีแรกปีนี้ตัวเลขการส่งออกโดยรวมเนี่ยก็เพิ่งเห็นว่ามันโตขึ้นประมาณ 7%
อืมอืม
นะครับก็โตขึ้นติดต่อต่อเนื่องกัน แล้วก็ทางสถาบันต่างๆก็มองว่ามันน่าจะเป็นกลหลักสำคัญที่ทำให้เกิดการใช้จ่ายเกิดการลงทุนเกิดการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจไปจนถึงรากหญ้านะครับ
ครับ อืม
ก็จะมีเรื่องของสินค้าเกษตรที่มีราคาเริ่มฟื้นตัวปรับขึ้นมาเป็นราคาตามปกติแล้วนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
อุปสงค์อุปทานก็น่าจะสอดคล้องกันทำให้เกิดการฟื้นตัวที่ดี
ครับ
ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราเลยใช้คำว่าฟื้นตัวนะครับ อาจจะไม่ได้ก้าวกระโดดครับ
ครับ โดยรวมเนี่ยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจที่ก็กำลังฟื้นตัวด้วยเช่นเดียวกันล้อกันไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะรถยนต์เองก็เป็นอุตสาหกรรมหลักแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการส่งออกเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันนะครับ
ครับ
ประกอบกับเรื่องของตลาดรถยนต์เองก็อาจจะมีการปลดล็อกรถคันแรกมาครับก็
อา
ทำให้ภาระการผ่อนชำระเนี่ยมันจะลดลงไปหรือว่าครบกำหนดไปแล้วเนี่ย
ครับ อา
ก็มีอุปสงค์เพิ่มขึ้น
คือกำลังซื้อมันกลับมานั่นเองนะคร
ครับผมัใช่ครับ
บทีนี้ขอดูเฉพาะของ มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยซะหน่อยได้ไหมครับ
ในช่วง 6 เดือนแรกนะครับโตขึ้น 13%
โตขึ้น 13% ในช่วงครึ่งแรกของปี ตัวเลข 13% นี่ถือว่าดีไหมฮะ
ครับผม เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ 13% เนี่ยมันก็ถือว่าโตเกินตลาดเพราะตลาดโต 11%
อ๋อโตมากกว่าตลาดโดยรวม ตลาดโต
<laughs> ก็
11 แต่ว่า มาสด้า เซลส์ประเทศไทยเนี่ยโต 13
ใช่ครับแล้วก็คาดการส่วนแบ่งการตลาดเราอยู่ที่ 6%
ครับ
นะครับซึ่งก็เติบโตขึ้นจากปีที่แล้วปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 5.6% นะครับ
อ๋อโตเยอะกว่าปีที่แล้วด้วยนะ
ครับผม
ถามจริงคุณทีตอนนี้ Mazda เนี่ยอยู่เบอร์ไหนครับเนี่ย
คือถ้าเป็นรถยนต์นั่งนะครับเราอยู่อันดับที่3นะครับ
ถ้าเป็นรถยนต์นั่งอยู่เบอร์3
อยู่ที่3ครับผม
ทีนี้ถ้าจะถามว่าในช่วงครึ่งแรกของปีที่ผ่านมารุ่นไหนบ้างของ Mazda Sales ประเทศไทยที่ขายดิบขายดีพอจะเรียงลำดับให้ฟังสักหน่อยก่อนได้ไหมครับคุณที
มาสด้า 2นะครับจะเป็นตัวแรกเลยที่ทำยอดขายได้นะครับตัวเลขมาสด้า 2 6 เดือนแรกอยู่ที่ 14,284 คันนะครับ
มาสด้า 2 นี่เป็นแชมป์ครึ่งแรกเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหขายได้เท่าไหร่นะครับ
14,284 คันครับ
ประมาณ 14,000 คันสำหรับ Mazda 2 นะครับ
ประมาณนี้ ครับ ใช่ครับ
ถือว่าเป็นแชมป์ในช่วงของครึ่งแรกนะครับ
ใช่ครับ
ตามมาเป็นรุ่นไหนครับ
จากนั้นจะเป็นรถ BT50 นะครับ Mazda BT50 Pro รถกระบะ
อ๋อเป็น ปิกอัพ
เป็นปิกอัพนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,100 คัน
อ๋อตามมาด้วย Mazda BT 50 Pro นะฮะประมาณสัก
ครับผม
3,000 กว่าคันนะครับ
ครับผม
ตามมาเป็นใครครับ
ไปเป็น Mazda CX-3 นะครับเป็น Compact Crossover SUV ขนาดเล็กนะครับ
ครับ
อยู่ที่ 2,200 คันครับโดยประมาณ
2,200 คันนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็น 3 อันดับแรกนะครับ
ครับ
และผมขอแวะถามตัว CX-5 ซะหน่อยได้ไหม
ครับ
SUV อ่ะขายดีไหม
CX-5 อยู่ที่ประมาณ 1,700 คันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขายดีเนี่ยพอดีผมข้ามไปนิดนึงคือ
ครับ
Mazda 3
นั่นน่ะดิก็เอ๊ะทำไมข้ามมาได้3ไปได้ยังไงเนี่ย
Mazda 3 อยู่ที่ 2,700 คันนะครับ
อ๋อนะก็ถือว่าถ้าเรียงนะครับก็ Mazda 2 ขายดีอันดับ 1 รองลงมาเป็น Mazda BT 50 Pro นะครับ
ครับ
แล้วก็รองลงมาก็เป็น Mazda 3 แล้วก็ตามด้วย
ครับ
Mazda CX-3 นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถัดๆมาก็จะเป็น
CX-5
CX-5 นะครับ
ใช่ครับ
ผมได้ยินว่ามีอะไรนะ MX-5 เนี่ยมีด้วยไหมครับ
เพิ่งเปิดตัวไปนะครับเป็นหลังคาไฟฟ้านะครับก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อมอเตอร์โชว์มีนาคมที่ผ่านมาครับผม
ครับ ครับ เริ่มขายแล้วบ้างใช่ไหมครับ
เริ่มแล้วครับมียอดขายประมาณ10คันแล้วครับตอนนี้เป็นรถนำเข้านะครับ
ครับ เอาละครับนี่เป็นภาพรวมของ Mazda Sales ประเทศไทยในช่วงครึ่งแรกของปีที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
ผมเอาตัวเลขรวมๆแต่ละรุ่นที่คุณทีคุยให้ฟังเนี่ยยอดขายร่วมๆเกือบสัก 24,000 คันได้ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
24,000 24,000 คันนะครับ
24,000 คันครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้ มาสด้า เซลส์ประเทศไทยเนี่ยโตมากกว่าตลาดโดยรวมได้ อันนี้เป็นเพราะอะไรครับ
เมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ 4 เดือนแรกเนี่ยเราเปิดตัวรุ่นใหม่
อืม
4 รุ่นรวดเลย
<laughs>
นะครับก็เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ของทั้ง Mazda 2 Mazda 3 CX-3 นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
MX-5 นะครับเรามีการปรับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับตัว
อืม
G-Vectoring Control ซึ่งเคยพูดไปกับคุณยุทธนาเมื่อคราวที่แล้วที่สัมภาษณ์กันนะครับ
ครับ อาๆๆ
ก็เป็นหัวใจหนึ่งเพราะ G-Vectoring มันทำให้รถเนี่ยมันมีความเสถียรภาพเยอะขึ้นนะครับแล้วก็คนนั่งก็จะไม่เมารถนะครับเมาโอกาสเมาน้อยลงนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็มีการใส่อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยเข้าไปเพิ่มเติมในทุกๆรุ่นที่เราปรับโฉมนะครับ
ครับ
ก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มียอดขายเดือนมีนาคมเนี่ยเราสามารถที่จะทำลายสถิติถ้าเราขายรถมาเลยนะครับ
อืม ครับ
รถยนต์นั่งเนี่ยเราได้ 3,500 คันนะครับก็
อื้อฮือ
คิดว่าเป็นยอดขายที่ดีที่สุดตั้งแต่มาสด้าเซลประเทศไทยมาทำธุรกิจในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ ทั้งเรื่องของการออก Product ใหม่ๆ ออกรถรุ่นใหม่ๆ ประกอบกับเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว
ใช่ครับใช่
นะครับประกอบกับเรื่องของผู้บริโภคก็เริ่มให้ความสนใจกับความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ เพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับ เอาละ แล้วมองแนวโน้มโดยรวมนะครับ ในครึ่งหลังของปีจะเป็นยังไง จะดีต่อเนื่องจากครึ่งแรกของปีไหมครับคุณธี
ครึ่งหลังนะฮะมาสด้ามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันน่าจะมีความค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
หมายถึงว่าฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป
ใช่ครับก็อย่างที่เรียนว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยส่งออกก็โตขึ้น 7% โดยประมาณนะครับจากตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ในเดือนมิถุนายนเดือนเดียวเนี่ยโตเมื่อเทียบกับมิถุนายนปีที่แล้วนะโต 11% คนก็มีสัญญาณเป็นบวกนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ในแง่ของนโยบายการลงทุนหรือว่านโยบายในเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐภาคเอกชนที่ร่วมมือกันเมกะโปรเจกต์
อืม ครับ
นะครับแล้วก็การฟื้นตัวทางการเกษตรนะครับผลผลิตราคาการเกษตรเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะฟื้นตัวไปเป็นแนวทางที่ดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีปัจจัยที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของค่าเงินแลกเปลี่ยนนะครับ
เงินบาทแข็งนะช่วงเนี้ย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมหรือการกีดกันทางการค้านะครับแต่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องส่งออกบ้าง
ครับ อืม
ก็จะเป็น2ปัจจัยที่เราต้องเฝ้าระวังนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็เป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ
ครับ อืมอืม
เราก็มองว่าถ้าเกษตรดีเนี่ยมันก็อาจจะมีแรงส่งจากกำลังซื้อของฐานรากนะครับ
ครับ
ก็มองว่ามันก็เป็นปัจจัยค่อนข้างที่จะสำคัญมากกับระบบเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ
ครับ ครับ อา
ก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจน่าจะฟื้นตัวครับ
ครับ มองว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าครึ่งแรกของปีภาพรวมของอุตสาหกรรมรถยนต์ขายได้ประมาณสัก 400,000 คัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยภาพรวมทั้งปีก็น่าจะสักเกิน 800,000 ใช่ไหมคุณธี
เราคาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะอยู่ที่
อ่า
820,000 คันนะครับ
820,000 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นภาพโดยรวมใช่ไหมฮะ
เป็นภาพรวมครับก็คือจะโตขึ้นประมาณ 7% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
แต่ถ้าถามเฉพาะ มาสด้า เซลส์ประเทศไทยล่ะ ปีนี้ทั้งปีเอากี่คันครับเนี่ย
ปีนี้เราเพิ่มเป้านะครับครึ่งปีหลังเมื่อต้นปีเนี่ยเราแถลงข่าวนะครับแล้วก็เราตั้งเป้าอยู่ที่ 50,000 คันนะครับปีนี้เนี่ยเราเพิ่มเป็น
ครับ
51,000 คันเพิ่ม 1,000 คันครับ
เพิ่มมาอีก1,000 คัน
เพิ่มอีกคันครับ
ใช่ไหมเป็นเป้าทั้งปีเป็น 51,000 คันนะครับ
ครับผม
สำหรับปีนี้ทั้งปีปี 60 ของ มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยนะครับ
ครับผม
อะไรจะคือกลยุทธ์หลักสำคัญที่จะผลักดันให้ มาสด้า ก้าวสู่ความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ให้ได้ในช่วงครึ่งหลังของปีครับ
เราเน้นในเรื่องของการบริการนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่า Mazda เองเนี่ยอาจจะมีภาพลักษณ์ในเรื่องการบริการซึ่งอาจจะ
อืม
มีความคลุมเครืออาจจะไม่มีความมั่นใจนะครับ
ครับ
เราก็มีตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการปรับกลยุทธ์ในแง่ของการบริการหลังการขายใหม่หมดนะครับ
อืม ครับ
เรามีการนำเสนอโครงการที่เราเรียกว่า Mazda Active Service นะครับ
Mazda Active Service
ใช่ครับก็คือจะเป็นโครงการซึ่งจะนำเสนอการดูแลหลังการขายแบบครบวงจรนะครับ
อืม
ตั้งในเรื่องของการเช็คระยะนะครับให้มีประสิทธิภาพและก็มีความรวดเร็วสะดวกสบายนะครับ
ครับ
และจะเรื่องของการปรับภาพลักษณ์ใหม่ของโชว์รูมทั้งหมดทั่วประเทศเลยนะครับ
อืมอืม
ซึ่งภาษาการตลาดผมจะใช้คำว่า brand at retail นะครับ
อืมอืม
ก็คือการสร้างแบรนด์บนจุด retail ในที่นี้ในความหมายคือเหมือนกับจุดที่ ขายรถจุดที่เป็น
ครับ
point of purchase เป็นจุดที่ตัดสินใจซื้อนะครับ
อาๆๆครับ
ก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ในระดับโชว์รูมและศูนย์บริการ
ที่จะเป็นการปรับภาพลักษณ์หลักๆเลยโดยให้เห็นชัดเจนที่ศูนย์บริการก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่โชว์รูมอ่ะ
ที่โชว์รูมใช่ครับตอนนี้เราก็147โชว์รูมเนี่ยเราก็มีแผนที่จะปรับเป็นภาพลักษณ์ใหม่ทั้งหมดเนี่ยภายในปีหน้านะครับ
อาๆ อืม
ภายในปีนี้เนี่ยจะมี32โชว์รูมนะครับ
ครับ
ที่จะมีการปรับเป็นภาพลักษณ์ใหม่แล้วก็จะมีในเรื่องของการศึกษาแล้วก็
ครับ
พัฒนาบุคลากรเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการนะครับ
อา
แล้วก็เรื่องของราคาอะไหล่และการจัดส่งอะไหล่ที่จะต้องแข่งขันได้แล้วก็ไม่แพงนะครับ
ครับ คือสวยด้วยดีด้วย
ใช่ครับมีรายละเอียดเยอะเลยครับใน
<chuckles> ครับ
Mazda Active Service ผมก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ย
อา ครับ
ไปดูข้อมูลได้ใน
อืม
mazda.co.th นะครับ
ครับ
มันจะมีเมนูที่เราเรียกว่า Customer Care นะครับ
อืมๆ
แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของ Mazda Active Service แล้วก็มีเรื่องของ
ครับ
Maintenance Cost
อา
คือไปดูได้แล้วว่าราคาอะไหล่เราราคาค่าแรงเรานะครับในแต่ละระยะทางเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ
ครับ อืมคุณทีบอกว่าเริ่มแล้วแล้วก็จะเน้นมากขึ้นในเรื่องของการปรับภาพลักษณ์นะครับ
ครับ
ทั้งรูปโฉมแล้วก็คุณภาพในการให้บริการด้านต่างๆนะครับแต่ทีนี้มันจะมีติดอยู่ส่วนหนึ่งครับคือถ้าเทียบกับเบอร์1เบอร์2ของตลาดรถยนต์นั่งแล้วเนี่ยจำนวนศูนย์บริการเขามีค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับ
คำถามคือว่า <laughs> แล้ว มาสด้า เนี่ย
ครับ
นะครับ มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยเนี่ยมีแผนจะเพิ่มจำนวนศูนย์บริการให้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมเอาไว้แค่ไหนยังไงครับเนี่ย
ครับครับคือเรามีความเข้าใจเรื่องของ การขยายหรือว่าปริมาณของศูนย์บริการเนี่ยคืออันดับหนึ่งเลยเรามีความมั่นใจว่า 147 โชว์รูมของเราเนี่ยครอบคลุมหมายถึงว่าครอบคลุมพื้นที่สำคัญนะครับ
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีบริการที่เราเรียกว่า
ครับ
Mobile Service นะครับสมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบลนะครับที่มีระยะทางที่ค่อนข้างไกลเนี่ยเราจะมี
อืม ครับ
Mobile Service วิ่งเข้าไปหา
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะไปดูแลรถให้หรือว่าจะไปรับรถกลับมาดูแลให้นะครับเพื่อที่จะเกิดความสะดวกนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าด้วยจุดยุทธศาสตร์ของการบริการและการขายเนี่ยเราคิดว่าเรามีเพียงพอนะครับ
ครับ
เพราะว่า 147 โชว์รูมทั่วประเทศเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าใหญ่อย่างที่คุณยุทธนาเรียนนะครับมันก็อาจจะดูน้อยกว่าแต่ถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆนะครับในระดับส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยเราก็ไม่น้อยนะครับ
อืม ครับ อืมๆๆ ครับ ครับเพราะฉะนั้นฟังดูแล้วเนี่ยไม่เน้นในการเพิ่มจำนวนมากนักแต่ว่าเน้นเรื่องของคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ประสิทธิภาพในการเสริมให้บริการตรงนั้นมากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับเพราะว่าคุณภาพต้องมาก่อนปริมาณเนี่ยจะต้องมาพร้อมๆกับเมื่อคุณภาพดีแล้วครับ
อา ครับคือใช้ มาสด้า ขับไปเที่ยวต่างจังหวัดมีปัญหาก็โทรเข้ามานะทางโมบายนี่แหละนะฮะจะมีคล้ายๆกับหน่วยบริการเคลื่อนที่ไปให้ความช่วยเหลืออย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่แล้วก็เราก็ยังมีบริการซึ่งผู้ซื้อรถมาสด้าทุกคันจะมีเราเรียกว่า Roadside Assistance 24 ชั่วโมงนะครับ
อืมอืมๆๆๆ
จะมีการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงไม่จำกัดจำนวนครั้งเลยนะครับ
ครับ ดีครับดีครับทีนี้มีแผนที่จะออก มาสด้า รุ่นใหม่ๆออกมาอีกบ้างไหมในช่วงครึ่งหลังของปีครับคุณธี
ครึ่งหลังเรากำลังดูอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเราเพิ่งเปิดตัวไป4รุ่นรวดเลยนะครับ
ฮะ อา
ตอนนี้เราก็พยายามที่จะรักษาความนิยมของ4รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็ปัจจัยที่ฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งเราอาจจะคุยกับทางบริษัทแม่เราที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราจะดูว่าจะสามารถนำสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาได้หรือเปล่าครับตอนนี้ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนครับผม
อา ครับ ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนมีเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเรียนแจ้งให้ทราบอีกทีครับ
นะครับขอปิดท้ายด้วยการตลาดนะฮะการตลาดเขาบอกว่าเรื่องของปากต่อปากอะหรือว่า word of mouth อันนี้ก็สำคัญใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะมาสด้า จะใช้รูปแบบบอกต่อปากต่อปากอย่างเงี้ยด้วยไหมจะมีอยู่ในแผนการตลาดครึ่งหลังของปีของ มาสด้า ด้วยไหมครับคุณธี
ครึ่งหลังเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ Word of Mouth เนี่ยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำแคมเปญในเดือนนี้เองนะครับเป็นแคมเปญขอบคุณลูกค้า
อาๆ
100,000 คัน ที่
อืม
ให้ความไว้วางใจเลือกซื้อรถในเทคโนโลยี Skyactiv นะครับ
ครับ
ก็เพิ่ง3ปีเศษๆเราก็มีลูกค้า Skyactiv กว่าแสนคนแล้วนะครับ
เยอะไหมถือว่าเยอะนะ
ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ
ครับอืม
เราก็มีแผนที่เราจะรักษาดูแลไอ้ตัวแสนกว่ารายลูกค้าเหล่านี้นะครับ
ครับ
ด้วยแคมเปญที่เราจะดูแลไปตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจะแนะนำให้เพื่อนหรือว่าครอบครัวนะครับมาซื้อรถใหม่ตอนนี้ก็จะมีแคมเปญพิเศษดอกเบี้ย
อืม อื
0% 2.22% แล้วแต่รุ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็มีฟรีแพ็กเกจค่าบำรุงรักษาตามระยะทางเนี่ยเป็นเวลา 3 ปีทุกๆรุ่นจะได้ตัวนี้ไป
ครับ
พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ
อืม
ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยของคนที่ใช้แล้วเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของแคมเปญของอะไหล่นะครับแล้วก็การตรวจเช็คฟรี
ครับ
20 รายการอะไรพวกนี้นะครับ
อืม มีอะไรจะฝากไปยังผู้ที่ใช้ มาสด้า อยู่แล้วก็ดีหรือผู้ที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะตกลงจะยี่ห้อไหนดีนะตอนนี้เนี่ยได้เวลาออกรถใหม่อีกคันแล้วล่ะคุณธีจะฝากอะไรเชิญครับ
ก็จริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญนะครับที่เราได้เปิดตัวรถใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็มีแคมเปญเพื่อที่จะดูแลแล้วก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เกิดความสะดวกมากที่สุดทั้งในการออกรถใหม่หรือว่าบริการหลังการขายเองก็ตามนะครับแล้วก็อยากจะเรียนว่าตอนนี้ภาพลักษณ์ของการให้บริการเองภาพลักษณ์ของโชว์รูม มาสด้า เองมาตรฐานตรงนี้ก็จะมีการพัฒนาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อืม ครับ
ก็อยากจะเรียนเชิญให้พิจารณาตัวรถเองด้วยตัวศูนย์บริการโชว์รูม
ครับ
มาสด้า ทั่วประเทศด้วยครับ
ดีครับดีครับเอาละครับก็ขอให้สามารถทำได้ทะลุเป้าเกิน 51,000 คันในปีนี้กันแล้วกันนะครับคุณธี
ขอบพระคุณครับ
เอาละครับขอบคุณนะครับคุณธีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณธีเพิ่มพงษ์พันธ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัท มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยจำกัดนะครับมาคุยให้เราฟังถึงครึ่งแรกของปีที่ผ่านมาของ Mazda และกลยุทธ์ในการจะนำไปสู่ความสำเร็จในช่วงที่เหลือของปีนี้จากทาง มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณบลจ.ทาลิสเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับบลจ.ทาลิส 020150222 020150222 นะครับคุณผู้ฟังครับ Susco Smart Member ยิ่งเติมมากยิ่งได้คะแนนมากสมัครฟรีไม่จำกัดขั้นต่ำในการเติมเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้วนะครับเติมน้ำมันทุกชนิด1ลิตรรับ1คะแนนสะสมครบ500คะแนนแลกส่วนลดน้ำมัน50บาทสะสมครบ 5,000 คะแนนแลกส่วนลด 1,000 บาทหรือสะสมจนครบ 100,000 คะแนนรับทองคำแท่งหนัก1บาทอายุคะแนนอยู่ได้นานถึง3ปีสะสมคะแนนได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ทุกสาขาซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับคุณผู้ฟังครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีข่าวดีมาบอกสำหรับท่านที่กำลังมองหาสถานที่พักผ่อนแบบครอบครัวหรือสัมมนาบริษัทเป็นหมู่คณะแบบชิลๆในวันธรรมดานะครับพบกับบูธของเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทได้ที่โซน C ชั้น 2 บูธ CC 116-117 ในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 21 ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 13 สิงหาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท 088-504-9991-3 นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราไว้เอาไว้เป็นทางเลือกในการฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน